ขอบคุณลำโพงด้วยนะจ๊ะ ในฟลอร์ของเรา
ข้างหลังฉากไม่น่ารักเลยนะข้างหลังฉากหลังฉากไม่น่ารัก
ขอบคุณค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีน้องลีค่ะ สวัสดีแม่หญิงด้วย ช่วงหนึ่ง เท่าไหร่เล่นซื้อเหงา วาเลนไทน์ไปไหนคะ วาเลนไทน์ไปไหนคะ คนมีคู่ คนไม่มีคู่ก็จะนอนอยู่ห้อง เป็นวันธรรมดาอีกวันหนึ่ง อ๋อ ก็เป็นดับพึบๆนั่น มีเราอุ้ยคนมีแฟนก็ไปหาแฟนนะเนาะ พี่เบลล่าโสดเหรอ โสดลูกหนึ่งเหรอ โสดลูกหนึ่งแล้วนี่ แต่งตัวน่ารักจังค่ะวันนี้ อ๋อ ชุด น้องส่งมาให้ค่ะ ชุดเยี่ยวยากนะคะ ชุดเยี่ยวยาก สวัสดีค่ะ ไม่ได้ไปไหน โสดค่ะ อันนี้ก็โสดผัวหนึ่ง
เอายายวางไหน เอาทุกคนเด้ทุกคน
จากนี้จะมีเรา โสดค่ะพี่แนนแหละ ไปไหนคนมีแฟน เอาไม่ได้ไปไหน ไม่ได้มีแฟนอยู่ห้องไง ก็บอกว่าอยู่ห้องไง เฮียไปไหนคะพี่สายแนน หนูไม่รู้สิ อันนี้แต่งตัวน่ารักจะไปไหนคะ ไม่ได้ไปไหนค่ะ วันนี้ก็ ไม่ได้ไปไหนค่ะ อยู่นี่แหละ อยู่ข้างบ้านนี่แหละ สุขสันต์วันวาเลนไทน์ล่วงหน้านะคะ สวัสดีค่ะพี่สายแนนสายตาสั้นเหรอคะ ใช่ค่ะ พี่สายแนนสายตาสั้น โอ้ยขอบคุณดอกไม้ด้วยนะคะ ตอนนี้อ่านกำลังอ่าน น้องโสดจริงๆ แต่โสดตอนหนีไปคอนค่ะ โอ้ยไม่เห็นมาคอนสักทีเลย สงสัยไม่โสด สวัสดีค่ะพี่สายแนนคนสวย ชมกันนะเนี่ยเราอะสั้นเท่าไหร่คะอ๋อแนนสั้น แนน สายตาถ้าใส่คอนแทคอะก็จะประมาณ-50 50 -50 -75แต่ถ้าเป็นแว่นเนี่ยก็คือ-100ทักทายน้องแนน น่ารักจังน่ารักค่ะน่ารักจริงเหรอคะ ใช่น้องสวยจัง
อันแม่ข้ามหนูไปส่งไปบ้านไอ้หลอดจ้ะเขาไปเยี่ยม จ้ะ แล้วแต่หนู
ก็ยังดี
แล้วมาแรกหนูกลับมาส่งบ้านหนูก็ไปนอนนอกทง จ้ะหนูไปนอน
น่ารักทุกวันเลยค่ะ
จ้ะ
จริงเหรอ
ไปน้ำกัน
สายตาสั้นแต่รักฉันยาว
เอาแม่หนูอัน
ขอบคุณพี่ๆบ้านสิงห์ทุกคนนะคะที่ทำให้หนูมีความสุข
แม่บ่แม่ รับแล้วแม่ไปนอกทงนะจ้ะ
ก็ต้องขอบคุณทุกคนเหมือนกันค่ะเพราะทุกคนก็ทำให้หนูมีความสุขเหมือนกัน
ไปไว้น้ำกัน
เจ้าคือหนาแก่ ย่องกันแน่ๆ คอยมักเพลงเจ้าแห้งเพลงเลิกกันไวๆเด้อขอบคุณค่ะก็จะมีเพลงใหม่เร็วๆนี้นะคะฝากติดตามด้วยนะคะเร็วๆนี้จริงๆนะคะ ตัวแนวหาก จนสิลืมเพลงเราล่ะ น้องสายแนนสวยค่ะสุขสันต์วันวาเลนไทน์ล่วงหน้าสุขสันต์วันวาเลนไทน์ล่วงหน้าเหมือนกันนะคะก็จะแจกดอกไม้กันเองอยู่แถวๆนี้ละค่ะ วัน14 กุมภาพันธ์ก็เหมือนวันธรรมดาของคนโสดนั่นแหละ แต่วันพิเศษของวันเป็นวันพิเศษของคนที่มีคู่ แต่เป็นวันธรรมดาของคนโสดอย่างเรานี่แหละ เมื่อไหร่พี่สายแนนอะไรนี่ เมื่อไหร่พี่สายแนนจะมีคอนที่โคราชคะยังไม่รู้เลยค่ะ พระเอกหล่อมากพระเอกหล่อมากพระเอกก็นางเอกก็น่ารักแต่ว่า นักร้องสวย <laughs> สวัสดีพี่เกค่ะ เดี๋ยวเฮียมีเซอร์ไพรส์แน่ๆเซอร์ไพรส์อะไรอีก ไม่มีหรอกเขาเป็นคนไม่โรแมนติกเพราะว่าเขาอาจจะมีเซอร์ไพรส์ให้ เขามีแฟนหรือยังก็ไม่รู้น้องนุ่นสายตาสั้นเหมือนกันไหมคะน้องนุ่นสายตาสั้นเหมือนกันค่ะแต่ว่าของน้องนุ่นนี่สีหลายก็แน่น่ะแต่แน่นจำไม่ได้ว่าน้องลบเท่าใดแต่ว่าสีหลายก็แน่น่ะพอของแน่น่ะเพิ่ง เริ่มตัดแว่นปีที่แล้วเพิ่งสั้น เพิ่งสายตาสั้น พี่เน็ก พี่เน็กทำไม พี่เน็กคือใคร เมื่อไหร่จะมีคอนพัทยาคะ อยากไปค่ะแต่ยังไม่มีคนจ้างเอีย อะไรเน็กเน็กหล่อบอพี่แน่นไปถามมินตาสิเน็กไปถามมินตาสิเน็กว่าหล่อไหม พี่แน่นเน็กหล่อบอบหล่อกะบอตายบหล่อกะบอตายความหล่อหลบในเลยบ่มีไผ บ่มีไผพะนะ ตอบแบบมีพิรุธมาก <laughs> ไม่มีพิรุธเลย ไม่มีพิรุธเลย โสดจริงหรือเปล่าโสดจริง โสดจริงๆ โสดจริงๆ พี่สายแนนสวยทุกวันสวยทุกวันเพราะนี่ไงฟิลเตอร์ไงเห็นไหมเนี่ย เราทาปากก็ใส่ฟิลเตอร์ เราใส่ฟิลเตอร์ไง ทุกคนก็สวยได้ ทำไมจะสวยไม่ได้ทุกคนก็แค่เข้าไปไลค์แล้วก็ใส่ฟิลเตอร์ที่เขามีให้สวยเนี่ยอย่างนั้นก็ใส่ สวยจริงๆ พี่สายแนนอายุเท่าไหร่28ครับ พี่สายแนนเชียร์บอลทีมไหนคะ พี่สายแนน เชียร์บอลทีมไหนเหรอแนนอะปกติแนนไม่ค่อยดูบอลหรอกแต่ว่าแนนจะชอบดูขัดแย้งกับเขา ขัดแย้งกับเพื่อน คนสวยอยู่แล้ว ฟิลเตอร์ไม่เป็นผล หนูฟังเพลงที่พี่ เอามาร้อง ซิงเกิลตี้ตอนนั้นไม่รู้ว่าพี่คือใครแต่น่ารักมาก น้องแนนมาสระผมเหรอคะใช่ค่ะแนนมาสระผมอยู่ร้าน เพื่อนแม่เนี่ยอยู่ข้างบ้านแน่นี่แหละ พี่สายแนนน่ารักจังขอ สามท่าขอสามท่าเอาให้หนึ่งท่า พี่แนนอยู่ขอนแก่นเหรอคะใช่ค่ะพี่แนนอยู่ขอนแก่นอยู่บ้าน ใครโทรมาเนาะสงสัยคุณหมอจะโทรมาตี พอดีนั่นนัดคุณหมอพาฟันคุด มันจะไปพาฟันคุดแล้วนั่นจะเอา อันเล็กออกแล้ว
ที่ชาร์จที่เนียนไว้อยู่ที่ชาร์จ
ทุกคนทำอะไรอยู่
ที่ชาร์จมันอยู่กระเป๋าอากรที่เนียนโลไลอยู่โทรศัพท์ตั้ง
อะไร
ที่ชาร์จ
เอาไหมล่ะ อุ้ยชาร์จอะไรอ่ะ
โทรศัพท์แล้วเราไปชาร์จ
เจอีโดนบอแบนได้สิเบิดกัน เจเอาให้เพื่อนบ่คัน ให้เพื่อนบ่คัน อุ้ยส่งจดหมายมาบอกรักกันด้วยเหรอพี่เก๋
ที่ตรงไหน
ฮะ เอียงอยู่ตรงไหน บอนั่นว่าสิชาติของนาคือบ่เป็นยังเอาร้านรถ น่ารักจัง
รอแป๊บ
แม่หง แม่หงอันเวลาแม่หงใส่วิกมันสิมีอันตันอันนั้นบ่อันตะไคร้บ่
ผมมันต้องมีตาข่ายม้วนก่อนลูก
มันต้องมีตะข่าย
ต้องมีตาข่ายตาข่ายอยู่ไหนแม่ลูก มันมีวิกสองอันตาข่ายก็ต้องสองอัน เนี่ยสวมลงแล้วก็อันนี้ขึ้นก่อน เวลาหวีจากข้างล่างค่ะหวีข้างบนไม่ได้มันจะพันทันทีใช่หวีจากข้างล่างขึ้นข้างบนใช่
หวีข้างล่างยังไง แม่หวีอย่างนี้เหรอ นี่
สวมตัวนี้แล้วก็เก็บผมลูก
อันนี้ใช่ไหมอันที่แม่สวมนี่
ใช่อันนี้ที่แม่ของสวม
<laughs> เล่นเห็นอยู่มันแต่ก่อนถ่ายรูปไปนั่นเบิ่งนี่นี่
ใช่เหรอ
ใช
นี่เหรอลูก่ เอาออกเลยเอาตัวนั้นออกเลยสีชมพูออกแล้วก็สวมตัวนี้ขึ้น
อันนั้นอันใหม่เหรอคะอันผมสั้น
แล้วใหม่เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลย
นกรขออันดูอันใหม่หน่อยจ้า สดๆร้อนๆอันใหม่
นครช่วยคุณหลานหน่อย
ใหม่มือบ่นี่
มันห่อนนี่แล้วนะ
มาว่าไหนหนึ่ง
ฮะมันห่อนนี่แล้วนะอะไรห่อน มาใหม่แหมสดๆร้อนๆแหม
คิดถึงที่ไหนไหม
มาเตอะ
อันนี้ใส่หรือยัง
อันนี้ยางลูกใส่เลยใส่ได้ไม่เป็นไรเพราะว่ามีสีของมันอยู่เองนั่นแหละ
หวีนั่นอยู่ใส่ก่อน
แล้วก็เก็บมันก่อนนครนะลูก
หวีไว้
พ่อนครเป็นผู้ช่วย
เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ จะ
เราจะแปลงผม
ใส่วีก่อน เราจะใส่ ปาด
มันเอาออกอะไรเนี่ย
คือได้ใส่คือได้ซื้อวิก
แม่ผมสั้น แม่ผมสั้น
แม่อยากผมสั้นเหรอ
แม่ผมสั้นอยากผมยาวเหมือน
อยากผมยาว อุ้ยนั่นใจมันติดตลกบ่วะ
สไตล์ผมยาวมากเลยเนาะ นี่มีแต่พัดลมพัดลมมันเลย ถ้ามันใช่ไหม
มาแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาจะปิดไลฟ์แล้วแหละ
แม่นบอ ไม่พอแม่นดอกอันนั้นจะได้ไปซื้อ ทำไมเนี่ย สวยเว้ยเห็นไหม
ใช่ใช่เน้นจะอันนี้เฉย
เงี้ยวนึงกันเฮ็ดก็ยังส่งผมลงหมดเลย
เน้น อยากลองมึง เดี๋ยวเราจะดูไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวมัดผมก่อน
ได้ไม่ต้องมาทำให้ก็ได้
อะไรทำเอง ขออนุญาต
น้องปอนเรารู้แล้วว่ามันเป็นสายล็อกตัวนั้นใช่แต่มีล็อกด้านข้าง สายล็อกอ่ะ เขาทำมาถูกแล้วเราเข้าใจผิดกันเอง โทรไปเช็คเขาแล้วใช่
แป๊บนะจ๊ะ อาจจะหน้าใหญ่นิดนึงนะจ๊ะอย่าว่ากันนะจ๊ะ
เอายางปะ
ไม่เป็นไรนันมี สวัสดีค่ะเหมือนนุ่นมากนะ บ่เหมือนที่แปลก บ่เหมือนกับ
ยังสั่นสูงมากก่อน
จ้า
อะไรนะ
เชื่อแนนนี่จ้าเชื่อแนนนี่จ้า
ได้เราถ้าไฟเดี๋ยวก็คุมตัวนี้เหมือนเดิมแหละ
พี่นุ่นไปไหนพี่นุ่นทำงานค่ะ ครอบครัวระดับปานกลาง
โอ้ยมาคือแต่
คือวะ
ใส่ไหม
ได้
ใส่ไหมคะ
ได้
สวยไหมคะ
ทุกคน
คืนไปไหนแล้วล่ะ
น้องปอนบอกร้าน
คนเมื่อคืนหายไปไหนแล้วล่ะ
ไปทางหา
แอบไปแล้ว คนขี้งอนเมื่อคืนไปไหนแล้วล่ะ
ฮะ
ใหญ่กว่าเงินในกระเป๋า
ไปข้างหน้า เขารอกินข้าวรออยู่ไม่มา
ฮะ ไม่เป็นไรค่ะมันปล่อยไว้อย่างนี้เลย
อืม ด่าเพราะอะไรเข้าใจไหม
บวช
โอ้
เราก็จะปล่อยไรผมออกมานิดนึงเพื่อให้มันเป็นแบบธรรมชาตินิดนึงนะคะ นี่การใส่ แม่คอยลงแน่นน่ะแน่รู้สึกว่ามันคอย
โอ้โหย่านลูกของลูก เขาจะย่านลูกไม่ได้ลูกขยัน
ได้เสียงดังเลย
มันต้องมีเสียงเพลงด้วย
สวยขึ้นหรือเปล่า สวัสดี500คนด้วยนะคะไม่ไปไหนเลยไม่ไปไหนเลย น่ะปากกอไปนั่น
รอหน่อยนะพี่แนนไลฟ์อยู่ ไม่เป็นไรหรอก
เงินในกระเป๋า เบี้ยตายในใจในข้างเท่าไร ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่ง โอ้โห แม่ ได้ เอาไปเลยจ้ะ แป๊บนึงนะคะยังไม่เสร็จค่ะ
เรียนเรื่องกันนะน้องซ้ายเรียกไปมา
ได้ไหม
จ้ะได้แล้วค่ะ ได้ปะล่ะ
ได้
เฮ้ยร้านนี้แม่คุณหนูว่า
โอ้ <laughs> จักยัง
เอามันก็เห็นหนูมานะ อาก็ใช้นี่เอานะมันชาร์จดับดับติดติด มันสำหรับชาร์จได้ชาร์จที่หูฟังแม่นดา
ปาดผม
ชาร์จได้อาก็เอาอันนี้ชาร์จ แต่ว่าระวังด้วยนะคะ
ก็โกบเขาข้อดีแท้
โอ้ไม่ใช่หรือมันของพี่แนนวะ
เอียง ยังก่อน
เดี๋ยวจะไว้อีกก่อนคุณหนู
ทุกคนแป๊บนึง
นะ หยิบดังของพี่แนน
เอาใหม่ อุ้ยทำไมรู้สึกว่าอันตรงนี้คือสะอาดดีแต่ว่าแน่นไหมปกติน่าจะมี แต่ว่าผมโกบดีดีโกบลงไหมแบบง้อมะหนานะไหม
นั่นแล้วใส่จะบอกว่าหลายสามหนา
หน้ามันจะตรงหน้ามันจะตรงกว่านี้อีกเนาะมันโกบไปนั่นวะ หน้าน้อยแห้ง คุณเพ คุณเพ
สวยมากค่ะ
เอาใหม่ เอามาใหม่เอามาใหม่อีกแก้วหนึ่งก็คนมันขอ พาดหน้าผากกว้างดีแล้ว
หน้าผากนกนูน
หน้าผากนกนูน บกลบพันคุณคงรู้ แต่มันกระโดดไป
โค้งนะ